มีข้อเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือไอ้ธงกระดาษที่ผมบอกนะผมไม่ได้ส่งไปแล้วนะครับ แต่เราก็จะฉลองตามเดิมเนาะเพราะเกิดปัญหาเรื่องการส่งจะส่งนะครับ แล้วก็ผมจะส่งเป็นของฉลองไปแทนก็คือเป็นธงผ้านะครับ ธงชาติผ้านี่แหละครับ หนึ่งผืนนะครับ ก็น่าจะดีมากกว่านะผมคิดว่านะถึงจะไม่ทันก็ตามนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะมีธงชาติกันไว้โบกเนาะขนาดโบกเออต้องมีอยู่แล้วนะก็แล้วจะส่งไปเป็นของที่ระลึกแทนเนาะ ก็คือธงชาติไทยผ้านะครับก็ยังไม่มีกำหนดเท่าไหร่เนาะก็ขออภัยด้วยนะที่หมดหวังกันนะครับแต่จะส่งของที่ดียิ่งกว่านะครับ ก็คือธงผ้านะครับ นี่เลยแบบนี้ มีหลายผืนเดี๋ยวจะไปซื้อก่อน ถูกต้องตามพระราชบัญญัติครับนี่ครับ ดูครับสีน้ำเงินขาบด้วย นะ นะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะที่ไม่ได้ส่งธงกระดาษครับสวัสดีครับ